พี่ๆเขาเนี่ยจะฝากคำถามมาแล้วเดี๋ยวพี่อ๋องจะเป็นคนถามน้องๆอีกทีหนึ่งตอนนี้คำถามอยู่ในมือของอ๋องแล้วนะครับตื่นเต้น
โอเคครับ
เหมือนประกวดสักอย่างหนึ่งตื่นเต้น ขอเปิดซองกันจ้ะ ตื่นเต้น
เปิดใหญ่มาก
นะเอาล่ะคำถามแรกครับถามว่าการทำงานในช่วงนี้นอกจากมาตรการต่างๆต้องเตรียมตัวอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างความรู้สึกการได้กลับมาทำงานอีกครั้งปรับตัวแบบ New Normal อย่างไร
โอเค
ครับ
ครับ
อ่ะไบรท์ก่อน
เตรียมตัวอะไรเพิ่มบ้างเหรอครับ
ใช่ปรับตัวอะไรบ้างไหมอะไรแบบเนี้ย
ผมว่าน่า ก็คงเหมือนต้องปรับเวลาอีกรอบครับเหมือนช่วงก่อนเราได้แบบมี
จ้ะ
เวลาพักเยอะขึ้นเพราะว่าแบบด้วยงานบางทีมันก็ยังทำไม่ได้พักไปนู่นนี่นั่นเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม ครับ
จริงๆเราก็มีเวลาพักเยอะเหมือนกันนี่แต่พอกลับมาเป็นช่วงแบบปกติขึ้นแล้วเงี้ยก็โอ้โหไม่ได้งานก็ไม่ได้น้อยนี่หว่า
อืม จ้ะ
<laughs> ก็ต้องแบบเตรียมตัวคือเตรียมร่างกายให้พร้อมเตรียมทุกงานทุกวันให้พร้อมมากขึ้นจากช่วงก่อนครับ
ครับ หยอดน้ำมันหน่อยนึง
อะไรอย่างนั้น
พอเครื่องมันอาจจะฝืดตอนเรา
เยอะๆเลย
ได้พักไปหน่อยนึง
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
น้องวินแล้วครับเป็นไงบ้าง
ใช่ ใช่ครับก็เหมือนกันเนี่ยแหละครับแต่ว่านอกจากจะเตรียมร่างกายเตรียมตัวเองก็ยังเตรียมจมูกมาให้พร้อมด้วยเพราะว่าโดนสวอปทุกวันเลย
จ้ะ <laughs>
ครับ
เตรียมรูจมูกของเรา
เตรียมรูจมูกให้โล่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เพราะสวอปทุกงาน
ทุกงานครับผมช่วงนี้
ทุกวันเลยนะเนี่ย
ทุก
ใช่
ใช่ไหม
วันจริงครับใช่
ใช่สวอปทุกวันเลย
ทุกวันเนาะ
ทำงานก็ต้อง
ใช่ครับ
เพราะว่าเราก็เพื่อความปลอดภัยก็
swab ใช่ครับ
ATK กันก่อนจะได้
ใช่
ใช่ครับ
ปลอดภัยกันนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ซีรีส์ F4 ถ่ายทำเสร็จหรือยังจ๊ะจะได้ชมกันเมื่อไหร่ได้เห็นกระแสที่แฟนๆพูดถึงกันบ้างแล้วหรือยัง
อืม
อืม ครับ
ครับ
สัตว์จริงเลยนะครับยังถ่ายทำกันอยู่ครับ
ยังถ่ายทำกันอยู่
ยังถ่ายทำกันอยู่ครับแล้วก็แต่ ไม่
feedback
อืม
ก็
เห็นบ้าง
เห็นแฟนๆมีรอติดตามอยู่
อ่า
ครับ
รอดูอยากดูแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ครับอืม
ครับ
ครับผม
แล้วก็จะมี feedback เห็นในช่วงที่แบบพอมีนิตยสารที่ว่าเราไปถ่ายกัน
จ้ะ
อืม
ที่ออกมาเป็นแพ็ก4คนก็จะมีแบบ feedback เข้ามาบ้างไงก็มีเห็นบ้างครับ
ครับ ก็ตาม
ครับ
ทวิตเตอร์เขา
ใช่ฮะ
ใช
ก็มีการแบบว่า
่
ใช่ครับ
ติดเทรนด์ติดอะไรกันอยู่น
ใช่
ใช่
ะ
ครับ
แต่ว่าจะได้ชมเมื่อไหร่คิดว่า ไม่นานเกินรอครับ
ไม่นานเกินรอ
ครับ
แอบบอกได้ไหมถ่ายไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่
เกินครึ่งแล้วครับเกิน
เกินครึ่งแล้วเนาะโห
ครึ่งแล้วครับ
เครื่องหลัง
อยากดูว่า
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับอยากดูเหมือนกันครับ
จริงๆอยากดูมาก
<laughs> อยากดูเหมือนกันอยากดูตัวเองเหมือนกัน
ทันกันไหมตอนเวอร์ชันแรกทันไหมถามตรงๆ
ทันนะ
ผมไม่ทัน
จริงเหรอ
ผมทันตอน
อืมผมไม่ได้ดูครับ
ไต้หวันเวอร์ชันไต้หวันทันอยู่
อืม
แสดงว่าเด็กมากแล้วตอนนั้นอะ
เด็กมากก็คือพอดีที่บ้านตอนนั้นเหมือนพอมัน fever ทั้งเมืองบ้านเราก็ติด
ใช่
fever ดีกับเขาไปด้วยก็เลยแบบ
เราก็ค่อนข้างจำความรู้สึกได้เนาะเพราะตอนนั้นดังมากเวอร์ชันไต้หวันแล้วเนาะ
ใช่จำได้อยู่ครับ จริงครับ
อืมอืม
โอ้ทุกคนร้องเพลงตามกันได้นะตอนนั้นอ่ะ
ครับ
พี่ๆจ๋าก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนนะครับ
ครับ
จะมีการจัดกิจกรรมทางออนไลน์กับแฟนคลับอีกไหมการได้เจอแฟนคลับทางออนไลน์เป็นยังไงบ้างไม่ได้เจอแฟนคลับนานมีการเช็คกระแสบ้างหรือเปล่าแฟนๆมีการเรียกร้องอย่างไรบ้างจ๊ะ
อืม
อืม
รู้สึกเหมือนเป็นองค์กรอะไรสักอย่าง
ครับ <laughs> คำถามจริง
เป็น
เออครับก็จริงๆเราก็ช่วงนี้งานก็เริ่มกลับมาได้ทำกันมากขึ้นครับก็จะมีโอกาสได้เจอแฟนๆผ่านออนไลน์มากขึ้นแล้วครับ
จ้ะ จ้ะ ครับ
ครับ
ตอนนี้ครับแล้วก็จริงๆเราก็ยังอยากเจอแฟนๆตัวเป็นๆอยู่เหมือน
จริง
จ้ะ
กันครับก็เดี๋ยวรอสถานการณ์ดีขึ้นก็เดี๋ยว
ครับ
อืม
น่าจะได้กลับมาเจอกันครับผม
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็มีช่วงหลังๆที่เริ่มจะมีอีเวนต์เล็กๆยังพอจัดได้แล้วที่ได้เจอแฟนๆตัวเป็นๆบ้างแต่ก็
อ่า
อ่า
ครับ
ยังแบบยังไม่ได้แบบมีอีเวนต์ที่แบบโอ้โห
ครับ
เจอแฟนๆเยอะๆพร้อมๆกันอะไรเงี้ยก็รอคอยอยู่
เจอหลายๆคนได้ครับอืม ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น virtual event แบบนี้เนาะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ที่เจอทางซูมทางไลฟ์
ใช่
ใช่ผ่าน
อะไรอย่าง
ทางอะไร
ไลฟ์
นั้น
ไป
อะไรครับใช่ครับ
ครับ
เราได้มีเข้าไปพูดคุยแบบใน Twitter ในช่องทางอื่นๆกับแฟนๆบ้างไหมจ๊ะ
ผมก็มีเข้าไปกดไลค์ใน Twitter
อ่
อืมมี
บ้างมี
า
บ้างมีบ้าง
ตอบแฟนๆบ้างอะไรอย่าง
ครับ
ครับ
เงี้ยครับผมใช่
ไบร์ทล่ะ
มีบ้างครับมีบ้างครับ
อืม
มีบ้างเนาะ
เช่นกันครับครับผม
ก็ไม่ได้ถือว่าหายไปสักทีเดียว
ครับ
ครับ
ก็ยังมีโซเชียลมันก็ทำให้เราใกล้กันมากขึ้น
ใช่ครับ
ครับผม
นะครับความรู้สึกที่ได้ขึ้นปกนิตยสารต่างประเทศแล้วก็การทำงานเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม
อืม
ขึ้นปกอะไรไป
อืม มี
มีหลายเล่มเหมือนกัน
หลายเรื่องเหมือนกันเนาะ
หลายเรื่องอืม
ใช่ใช่
หลายเรื่องเหมือนกันเนาะพี่องเห็นเขาแชร์กันหลายเรื่องเหมือนกัน
ครับ
ครับ
แล้วก็พวกแฟชั่นเซ็ตต่างๆพวกแบบ
อืม
high brand แบรนด์เนมต่างๆก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ มี
ใช่ครับ
ที่ไปร่วมงาน
เรื่อยๆครับ
อืม
อะไรนะ
เรื่อยๆครับมีเรื่อยๆมีเรื่อยๆ
เรื่อยๆเรื่อยๆเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
อืม
จริงๆก็หลังๆทำแล้วเริ่ม เหมือนว่าเขาเรียกว่าไงเอ่อ เริ่มคุ้นเคยขึ้นนะครับ
คุ้น
อ่า
ใช่ช่วงแรกจะ
เคย
เคย
มีเกรงๆบ้างแต่ตอนหลังมันก็แบบ
ใช
ช่วงแรกเราอาจจะ
เริ่ม
่
ไม่ค่อยได้ทำใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับก็แบบเหมือนเข้าใจมากขึ้นว่าแบบต้อง
อืม
ครับ
ลูกค้าต้องการอะไร แบรนด์นี้หรือว่าแบบ
ครับ
ช่างภาพคนนี้อยากได้แบบไหนอะไรเงี้ยก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นครับ
อืม
ครับวินล่ะครับ
ครับ ของผมก็รู้สึกสนุกนะครับเพราะว่าจริงๆการถ่ายแต่ละแฟชั่นเซ็ตเนี่ยครับเขาก็พยายามที่จะเปลี่ยนลุคผมพยายามจะได้ให้ผมเป็นในลุ
ครับ หลากหลายมากขึ้น
ครูปแบบใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกสนุกกับตรงนั้นไปด้วยครับผมอย่างเล่มที่ผ่านมาก็มีแบบให้วินสักบ้างเปลี่ยนลุคตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกสนุกดีครับ
ใช่ ดูเท่ๆแมนๆดิบๆหน่อยอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
ชอบไหมจริงๆแล้วชอบไหม
<laughs> ชอบนะชอบนะสนุกสนุกชอบว่าจะไปสักทั้งแขนเลยครับ <laughs> ล้อเล่น
สักชอบไหม ชอบเนาะ ไม่เอาอยากใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนพี่อยากเห็น
<laughs> อ๋อโอเค
ผิวขาวๆชัวร์ๆแบบนี้ก่อน
อ๋อ โอเคครับ
แต่อย่างแบบอย่างบางแบรนด์อย่างเงี้ย
ครับ
อืม
นอกจากนิตยสารแล้วแบรนด์เนมบางแบรนด์ก็เอารูปเราไปลงใน Official Account ของเขาเลยแบบนี้เนาะตื่นเต้นเหมือนกัน
อืม
อืม
เนาะ
ครับ
ใช่ครับอืมอืมอืม
นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยด้วย
ครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ หลังโควิดถ้าเปิดประเทศแล้วอยากไปประเทศไหนเป็นประเทศแรกจ๊ะ
อ่าอันนี้ตอบ
ไบรท์ก่อน
หลายครั้งมากเลยแต่ยังยืนยันประเทศเดิมครับอยากไปญี่ปุ่นครับ
จ้ะ เนาะ
อยากไปญี่ปุ่นมากเป็นประเทศที่แบบส่วนตัวก็อยากไปเที่ยวด้วยอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ชอบเมืองชอบผู้คนแล้วก็ยิ่งรู้ว่ามีแฟนๆชาวญี่ปุ่นแบบชื่นชอบเราเราก็อยากไปเจอเขาครับ
อืม
หุยจะไปไหวไหมย่ะ
อืม
เดี๋ยวลองดู
เขาจะต้องมาดักรอแน่เลยอยากถ้าไปจริงๆอ่ะไบร์ทอ่ะนี่พูดตรง
<laughs> ยังไม่ได้ตั้ง
อืม
แต่ซีรีส์ on มาก็ยังไม่ได้ออกไปนอกประเทศเลยครับยังไม่ทราบเหมือนกันว่าแบบจะประมาณไหน
ใช่ไม่ได้ไปไหนเลย
แต่ญี่ปุ่นไปกี่ทีก็ไม่เบื่อเนาะ
ไม่เบื่อไม่เบื่อเลยครับ
จริงครับจริง
อากาศอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่
ใช่
น่า
ถ่าย
อาหาร
ไปนะครับ
รูปสวย
ครับ
ครับวินละครับ
ใช่จริงๆเหมือนกันเลยครับอยากไปญี่ปุ่นครับผมแล้วก็อยากไปทานอาหารอยากไปเจอแฟนอยากไป
จ้ะ
สัมผัสบรรยากาศที่เคยไปด้วยครับผม
ครับ
ครับ
เป็นคนทำกิจกรรมกันเยอะไหมครับทั้งคู่
อืม
นอกจากทำงานส่วนใหญ่ทำอะไรถ้าถามว่ากิจกรรมที่อยากทำตอนนี้คืออะไรหลังจากเปิดประเทศกันแล้วเนี่ย
เอ่อ
เที่ยว
อืมไปเที่ยว
เนาะ
ใช่
ครับ
ไปเที่ยวเนาะ
ใช่ใช่อยากไปเที่ยวเหมือนกันครับ
ใช่
เพราะเป็นสิ่งที่หลายๆคนโหยหาเพราะไม่ได้ทำเลยอ่ะ
อยากไป
ใช่ใช่ครับหลาย
จริงครับ หายไปเลย
หายไปเลยอ่ะ
จากการใช่
เป็นแบบปีกว่าๆแล้วนะครับ
อยากไปเที่ยวนะจ๊ะพี่ๆ
อยากไปเที่ยว ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ไปเที่ยวกันเลยจ้ะพี่จ๋าต่างประเทศนี้2
ใช่ครับ
ปีแล้วจ้ะพี่ <laughs> เชื่อว่าทุกคนเป็นเหมือนกันเพราะ
ใช่เลยถูก
ครับ
เราไม่ได้ขึ้นเครื่องบินไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ใช่ไม่ได้ไปเลยไม่ได้ไปเลย
ใช่ครับถูกครับ
นะครับ หนังที่เล่นคู่กันอย่างเพราะเราคู่กัน The Movie กำลังจะออนในโรงภาพยนตร์ไทยแล้ว
ครับ
มีความรู้สึกอย่างไรบ้างจ๊ะ
ครับ
ดีใจมากๆครับ
ในที่สุด
ดีใจมากในที่ส
ในที่สุดุก็ได้ออน
ด ในที่สุด
ใช่เพราะว่าอยากให้แฟนๆชาวไทยได้ดูแล้วอยากแฟนๆญี่ปุ่นชาวแฟนๆชาวญี่ปุ่นได้ดูแล้วเห็นเขา
ใช่
ครับ
happy แล้วก็อยากให้แฟนๆชาวไทยของเราได้แบบ happy กับเขาบ้างตอนนี้ญี่ปุ่นดูไปนานแล้วครับ
อืม
ครับ
ใช่ครับ
วินล่ะ
ใช่เหมือนกันก็คืออย่างที่บอกในที่สุดก็
ในที่สุ
แฟนๆชาวไทยก็จะได้ดูแล้วครับก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็ไปดูกันครับผม
ด
ครับผม
feedback ชาวญี่ปุ่นเป็นไงบ้างเพราะเขาได้ดูก่อนแล้ว
โหดีมากนะดีมาก
โอ้ดีดีดีมากครับชาวญี่ปุ่นดู
ถึงตัวเราเป็นไงบ้าง
ดีมาก
happy มากคือเราก็มีเห็นแบบ แค่เห็นในวันที่เข้าโรงวันแรกแล้วเขาแบบต่อ
ครับ
อืม
แถวกันยาวออกมา
โอ้
ใช่
หน้าโรงหนังเพื่อซื้อตั๋วหนังเรานี่เราก็
โอ้โอ้โอ้
happy มากๆเลยครับ
ใช่
ขนลุกเนาะ
ครับ
รู้ครับ
ชื่นใจอ่ะ
มากๆครับ
ใช่
ขอบคุณครับ
จริงในฐานะที่พี่เห็นเรามาตั้งแต่ แรกเริ่มอย่างเงี้ยเราก็ชื่นใจ
ตัวเท่านี้
เด็กไป
ไงเด็กไปเธอ
เอาครับผม
เด็กไป
ฉันเห็นเธอตัวเล็กกันนิดเดียว เราก็ชื่นใจแทนงานน้องๆมีคนตอบรับมากขนาดนี้นะครับอ่ะอยากฝากผลงานอื่นๆอะไรให้ติดตามกันอีกไหมจ๊ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม
อืมครับก็ตอนนี้คงเป็น F4 แล้วเนาะที่อยากจะให้แฟนๆรออีกนิดนึงครับใกล้ๆจะน่าจะใกล้ได้ดูแล้วล่ะครับก็อยากให้รอติดตามครับผม
ใช่ใช่ครับ ครับ ครับผมแล้วก็ฝาก
ครับ
Lazada 11 11 นะครับถูกสุดในรอบปีวันนี้วันเดียวนะครับฝากไปด้วยครับผม
อืมครับ ครับ
ครับถามเพิ่มเติมอันนี้ถามเอง
โอเคครับ
อยากจะเตรียมกดอะไรใส่ตะกร้าในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้บ้างจ๊ะ
โอ้ยปีใหม่เหรอ
อืม
ที่ไหน
Festival อืม
จริงๆอ่ะ ของใน Lazada เยอะมากเนาะ
เยอะมาก
ใช่
แล้วเราก็สามารถกดได้ทุกอย่างมากแต่ถ้าเกิดให้เลือกว่าช่วงปีใหม่นี้เทศกาลปีใหม่นี้อยากกดอะไรใส่ตะกร้ารอไว้บ้างดีจ๊ะ
คิดเยอะเลย อืม
จริงๆผมอะอยากกดเป็นพวก costume แบบอยาก
คอสตูม
costume แบบใน Squid Game อะไรอย่างเงี้ยชุดวอร์มอะไรสีเขียวของเขาอะ
อ่า เตรียมรับ festival อย่างเงี้ยเหรออืมอืมอืม
เออใช่แล้วแบบใส่ชุดไปถ้าเกิดได้มีงานจัดเราก็อยากใส่ไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม ครับ
เราก็ลองเพลงหมุนกงว่าด้วยเนาะ
<laughs>
ทีออซึมนีดา
อ่า
แบบนี้ใบ
ครับ
โอเค
ละครับ
ผม คิดว่าน่าจะเป็นซื้อของขวัญให้แบบคนใกล้ๆตัวเลยครับอาจจะเป็น skincare อะไรเงี้ยแบบขึ้นปี
อ่าครับ
จ้ะ
ใหม่เปลี่ยนครีมหน่อยจะได้แบบหน้าเปลี่ยนบ้างหน้าจะได้แบบเด้ง
อืม
ไบรท์ขึ้น
bright ขึ้นครับ
ไบรท์สมชื่อคนให้
ครับผม
แบบนี้
อะไรอย่างนั้น
วิน
ครับ
เดือนหน้าวันเกิดไบรท์
อืม
ครับ
วินเตรียมกดสินค้าแนวไหนใส่ตะกร้าให้ไบรท์เขาบ้างจ๊ะ
โห
เฮ้ยทำจริงยัง
ยัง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 
ตื่นเต้นตื่นเต้น เขาชอบอะไรไบร์ทเขาชอบอะไรปกติแล้ว
อะไรดีนะ ตอนนี้คือเขากำลังแต่งบ้านอยู่ครับ
ชอบ อืมอืม
แต่งบ้าน
ถ้าเกิดว่าจะซื้ออะไรให้ก็คงจะเป็นของที่เอาไปใช้งานได้จริง
อืมอืม
เอาไปใช้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ดี หม้อทอดไฟฟ้า
เดี๋ยว
ก็
อาจจะ
อะไรอย่างนั้น
ดีนะ ก็ดีนะ
ตู้เย็นอะไร
ตู้เอ้ยตู้เย็นดีตู้เย็นดีขาตู้เย็น
อะไร
ทีวี75 นิ้ว85นิ้ว100นิ้ว
ทีวี เอาไปเลย
อยากได้โปรเจคเตอร์อีกอย่าง
โปรเจคเตอร์เลยเหรอ
โปรเจคเตอร์
ฉันชอบที่เธอก็ขอเขาเลย
เอาก็
ชอบที่ถ้าเกิดไทยไม่ได้ก็ขอเลยจ้ะ
เอาอะไร
ชุดเครื่องเสียง
ชุดเครื่องเสียง
ยังห้อง
เอาระดับนั้นเลย
ดูหนังยังไม่มีเครื่องเสียง
ไม่เป็นไรผมเกิดหลังเขาเดี๋ยวผมให้ไปก่อนเลย
ให้ไปก่อน
ให้ไปก่อน
แล้วถึงตาฉันเดี๋ยวรอดู
เดี๋ยว รอดู
เราบินมาเก็บ
นะครับเอาล่ะวันนี้สนุกสนานมากๆเลยนะครับฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะครับก็กระจายข่าวกันด้วยนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเราก็หลักๆแล้วก็แถลงข่าวการเรื่องราวของ
ครับ ครับ
Lazada 11 11 Our Biggest One Day Sale ถูกสุดในรอบปี
ครับ ครับ
วันนี้วันเดียวอย่าลืมฝากติดตามแล้วก็กระจายข่าวกันด้วยนะครับและขอบคุณที่ติดตามชมมาแล้วก็มาร่วมพูดคุยกับน้องๆด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคร
ขอบคุณมากค
ขอบคุณครั
บ
รับ
บ
ขอบคุณครับฝากน้องๆด้วยฝากผลงานน้องๆด้วยนะครับและที่สำคัญขอบคุณไบร์ทวินด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณพี่อ๋องมากครับ
ขอบคุณครับพี่อ๋องขอบคุณครับ
เอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับเราทั้งหมดลาพี่ๆตรงนี้นะสวัสดีคร
สวัสั
บ
สวัสดีครับ
ดีครับ
บ๊ายบาย